ที่จังหวัดตากรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำทุกภาคส่วนให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดตากคนใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์พร้อมด้วยนายวรานนท์ยิ้มมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนร่วมให้การต้อนรับนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากคนใหม่นางสลิสาพิรมรัตน์ภริยาในโอกาสเดินทางมาปฏิบัติราชการในวันแรกโดยนายพงษ์รัตน์ได้เข้าสักการะพระพุทธรูปประจำห้องพระสักการะศาลพระภูมิเพื่อเป็นสิริมงคลและพบปะหัวหน้าส่วนราชการซึ่งบรรยากาศของคุณผู้ชมเป็นไปด้วยความอบอุ่นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในภาพเลยค่ะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะและในโอกาสนี้นะคะนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากคนใหม่เนี่ยก็ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะที่ให้การต้อนรับและมาร่วมแสดงความยินดีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นการนำช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีที่ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่จังหวัดตากค่ะซึ่งตนก็ได้ตั้งใจมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตากอย่างเต็มความสามารถที่สำคัญก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นในทุกเรื่องที่จะช่วยแก้ปัญหาของประชาชนขอให้ทุกภาคส่วนเนี่ยร่วมกันคิดร่วมกันแก้ไขปัญหารวมถึงค่ะร่วมกันพัฒนาจังหวัดตากไปด้วยกันค่ะ
หลังจากเมื่อวานที่ท่านได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วท่านรีบเดินทางขึ้นไปแล้วค่ะคุณจินพร
ค่ะ
ที่แม่สอดจังหวัดตากเพราะประชาชนเนี่ยื
อ ม
มีความตื่นตระหนกอย่างที่เราได้เล่าไปว่ามีคนชาวเมียนมาที่เขาเป็นคนขับรถขนส่งสินค้าติดโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นะประชาชนในพื้นที่ก็ตื่นตระหนกเลยรวมถึงโรงเรียนเนี่ยก็มีการปิดเรียนไปด้วยนะเพื่อที่จะคัดกรองกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ตรวจปูพรมหาเชื้อท่านเดินทางขึ้นไปเลยค่ะโดยจังหวัดตากเนี่ยขอประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบเกี่ยวกับกรณีที่มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารกับการระบาดของเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในแม่สอดจังหวัดตากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นจังหวัดตากขอสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบดังต่อไปนี้ค่ะอย่างแรกนะคะคุณผู้ชมกรณีที่จังหวัดตากพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นคนขับรถส่งสินค้าชาวเมียนมาสามรายที่เดินทางมาส่งสินค้าในพื้นที่แม่สอดจังหวัดตากได้ดำเนินการสอบสวนและควบคุมโรคในพื้นที่เรียบร้อยแล้วเก็บตัวอย่างผู้ที่เข้าข่ายสัมผัสกับผู้ติดเชื้อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการผลตรวจนะคะคุณผู้ชมเป็นลบทั้งหมด สองพัน กว่าราย
ค่ะ
ที่ปูพรมตรวจทั้งหมดเป็นลบทั้งหมดเลยค่ะได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการและแรงงานให้ปฏิบัติตนตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดโดยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะส่วนคนขับรถเองทั้งสามรายได้มีการประสานส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเมียวดีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ส่วนการดำเนินการของจังหวัดตากนะคะในขณะนี้จังหวัดตากก็ได้มีคำสั่งค่ะลงวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา เกี่ยวกับรถของการขนส่งสินค้าที่มาจากประเทศเมียนมาเนี่ยนะคะ ว่าจังหวัดตากจะไม่อนุญาตให้รถที่มาจากประเทศเมียนมาเดินทางเข้ามาในพื้นที่ชั้นในของอำเภอแม่สอด นั่นหมายความว่าก็คือจะไม่อนุญาตให้เข้ามาในตัวอำเภอของอำเภอเมืองแม่สอดนะคะ และที่สำคัญค่ะ คือขณะเดียวกันก็จะสร้างความเข้าใจนะคะให้กับประชาชนด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยได้กำหนดจุดรับส่งสินค้าด้วยว่าจะต้องรับส่งตรงไหนการจัดการเอาไว้ให้เท่านั้นในพื้นที่ที่เขากำหนด คนขับรถก็ต้องเดินทางกลับไปภายใน เจ็ด ชั่วโมงค่ะ นั่นหมายความว่าห้ามข้ามวันนะคะในกรณีที่มีการส่งสินค้า รวมทั้งปฏิบัติตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ
ซึ่งจังหวัดเมียวดีเองประเทศเมียนมาได้รับแนวทางในการป้องกันการควบคุมโรคของจังหวัดตากเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากมีชายแดนที่ติดกันหลายพันกิโลนะจังหวัดตากที่ติดกับเพื่อนบ้านของเราและจังหวัดเมียวดีค่ะยินดีที่จะปฏิบัติตามแนวทางที่จังหวัดตากได้กำหนดไว้
ค่ะ
ขณะเดียวกันได้สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดเมียวดี ได้รับทราบปฏิบัติตาม ซึ่งในส่วนของจังหวัดตากเองได้มีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ที่รับทราบสถานการณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
รวมถึงมาตรการในการป้องกันเขามีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งตรงเลยเข้าไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ทุกๆอำเภอของจังหวัดตาก ถือว่าเป็นเขตชายแดนนะ
ค่ะ
เป็นหน้าด่านที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ซึ่งตอนนี้เมียนมาการระบาดระลอกนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในแต่ละวันน่าใจหายมากๆค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการล็อกดาวน์นะคะคุณผู้ชมในพื้นที่แม่สอดนะ เช่นสถานที่ต่างๆ สถานศึกษาชุมชนสถานสำคัญนั้น
ค่ะ
จังหวัดตากชี้แจงว่าไม่ได้มีการล็อกดาวน์นะ อาจจะมีการปิดบางสถานที่เพื่อคัดกรองโรคเท่านั้นเองค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามมีมาตรการเข้มข้นในการป้องกันโรคในพื้นที่ เฝ้าระวังเรียกว่าปูพรมแล้วกัน
อืม
ค้นหาผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูง และตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ในประชาชนกลุ่มเสี่ยง โดยมีรถชีวนิรภัยพระราชทาน เป็นรถที่จะขับไปตามสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
ทั้งชุมชนแออัด ชุมชนที่มีชาวเมียนมาอาศัยอยู่ ชุมชนที่มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่
ค่ะ
รวมถึงทุกๆชุมชนที่ห่างไกลในจังหวัดตากรถเนี้ยค่ะ อย่างที่เราได้เห็นในภาพเลยเขาจะมีการสวอป
อืมค่ะ
ไปถึงเลยนะ สวอปแบบนี้ตรวจหาเชื้อแบบเนี่ยคุณดูสิเขาจะมีแผ่นกั้นแบบนี้ที่รถนะ
ค่ะ
เป็นการป้องกันทั้งตัวของผู้ตรวจเอง แล้วก็ผู้รับการตรวจเองด้วย แล้วใช้ระยะเวลาไม่นานในการสุ่มตรวจปุ๊บก็จะทราบผลทันทีว่าผลเป็นลบหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะ เดินทางไปถึงที่เลยประชาชนไม่ต้องเดินทางเข้ามาเพื่อตรวจโรคที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำกับทุกๆท่านจริงๆนะคะอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ด้วยความที่ประเทศไทยของเราไม่มียอดผู้ติดเชื้อคือถึงแม้ว่าจะมีก็จะมีสักหนึ่งท่านซึ่งก็อยู่ใน
ค่ะ
state quarantine แต่ตอนนี้เมื่อพูดง่ายๆว่าเหมือน โควิด สิบเก้า กลับมาเคาะประตูบ้านเราอีกแล้วล่ะนะคะเราก็ต้องคอยระมัดระวังกันเอาไว้ออกไปไหนพยายามสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงการพกสิ่งที่จะป้องกันตัวเอง เช่น เจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ อีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้คือพยายาม ถึงแม้เราจะมีอุปกรณ์ป้องกันแล้วก็ตามแต่อย่าพยายามเอามือที่ไปสัมผัสพื้นผิวต่างๆเนี่ยมาสัมผัสใบหน้าของตัวเองนะคะ อันนี้ก็ป้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้ดีกว่านะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วแหละ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องเครียดกันอยู่ตลอดเวลาคือ เอ๊ะ เราจะไปสัมผัส
จะติดหรือยังนะ
เออ เราจะไปสัมผัสไหม เราจะตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว เอามือแตะหน้าผากกันอยู่ทุกวัน ใช้ เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิกันตลอดทั้งวันนะคะ อันนี้ก็จะได้ลดความเครียดของตัวเองลงไปได้ด้วยค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะ อย่าตระหนก แต่ขอให้ตระหนักในการป้องกันไว้ก่อนนะ เราจะได้ไม่เสียสุขภาพจิตด้วยคุณเพราะยังไงก็ตาม
ค่ะ
ถ้ามันยังไม่มีวัคซีนเนี่ยโควิด สิบเก้า มันยังอยู่กับเรา ขอให้เราป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ